อ่าทางร้านกาแฟทางโรงแรมน่ะ
มา มาที่นี่มาเปิดราคาควายพี่น้องครับ
เอาเจ้าของรถอยู่ทางไหนรอครับ
ตลาดควาย อุ้ยอโลแม่
เอาได้ยินประกาศแล้วก็เอาไปเคลื่อนรถไม่ครับเด้ออ่าพอไปถอยเข่าท่ากันบ่ได้
บอกใหญ่เลยพี่น้องครับต้องบอกใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
อ่าทะเบียนแปดสอง เก้าเจ็ดหกเจ็ดร้อยเอ็ดรถหกล้อนะครับ จอดอยู่อ่าทางโฮมท่านทางร้านกาแฟน่ะ
เอา โอ้ยใหญ่ยังพี่น้องเดี๋ยวนะ
เอาไปเคลื่อนผมจะเข้าเลยนะขับเคลื่อนจะเข้านะครับรถหกล้อน่ะ
เมตรสี่สิบบวกอยู่เนาะ
ร้อยห้าสิบขึ้นเลยครับ
ขับกลับมาดีกันนะ
เออบวกบวกอยู่นะเกือบห้าสิบขึ้นแล้วเนาะ
เอาทั้งนั้นพ่อค้าที่ขายงัวในห่างพยุงฟาร์มทุกตัวนะครับ
อ่า
เอามาตรวจท้องครับเด้อเอามาตรวจท้อง
สุดยอดสุดยอดเลยห้าสิบขึ้นแล้ววะ เปิดตัวอะไรครับนี่อะไร
เจ็ดหมื่นครับ
เอามาเลยครับอ่าเพิ่นกลับมาเราฟังผลโยมกันนี่ครับเอาเข้ามาได้
เจ็ดหมื่นเนาะ เป็นลูกบอกได้หน่อยครับเนี่ย
ลูกฟ้าสีสงคราม
เลย
ลุงฟ้า
อาจจะได้เรียบร้อยแล้วครับเรื่องสัญญา
ลูกฟ้าสีสงคราม
ลูกฟ้าสีสงครามเบ้าแข้ง
ซื้อขาย เอา
ไอ้
ขาพี่น้อง
ง้อขึ้นรถรอรับเงินนะครับ
เพิ่มโชคสิพี่
ของซีพีเนาะเอาเ
เพิ่มโชคสิพี่
เอาของเสียพยุงฟาร์มนะครับ
พิ่มโชคซีพี
เอามาตรวจท้องกันทุกตัวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่สวยครับ
เอาตรวจก้อนแล้วก้อนครับ เอามาตามคิวตรวจตามคิวกันครับ
โอ้ยพี่น้องซ่อนเลยกกหาง โอ้โห ขา
หางเบื้องหลังเบื้องไทยเบื้องไข่หำ
สูง
อ่าสบายใจทั้งคนซื้อคนขายครับ
เออ ครับ
อ่าท้องอ่อนท้องแก่ ก็จะได้รู้ว่ามันท้องบ่ท้อง
สุดยอดสุดยอดตัวนี้ ร้อยห้าสิบขึ้นเลยเนาะ
เอาเพื่อความสบายใจแล้วครับเนาะเวลาคนขายตัว
เจ็ดหมื่น
กล้วยสี่ปีกว่า
หรือว่าผู้เชี่ยวไปเลี้ยงก็รู้จัก
สี่ปีกว่า เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก็
อ่าว่าท้องอ่อนท้องแก่ว่ามัน
เจ็ดหมื่นซื้อครับ
เจ็ดหมื่นซื่อๆพี่น้องมาเอาไว้ใน
ติดท้องบ่ท้อง
ต่อรองได้
พี่น้องเด้อต่อรองให้อีกต่างหากเนาะ
ขับเพื่อความสบายใจครับ
ตัวหน่อยตัวหลายก็ว่ากันไป
เออเอาไซเบอร์มากก่อนมาที่นี่
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เก้าหนึ่งหกศูนย์ครับ
เก้าหนึ่งหกศูนย์
หอยเที่ยวสารครับ
ราคา ราคาควายเป็นไงตรงนี้ดีป่ะ
จะ
พอ
ดีครับกับเวียดนามก็ซื้อดีครับ
มันก็ซื้อดีเห็นบ่
ซื้อหมดแล้วพูดล่ะคอกอยากหูจักว่าซื้อดีบ่ซื้อดีไปเบิ่งอยู่คอก
เนาะ เนาะเออ
คนไทยก็ซื้อพวกเหนือพวกนครพนมส่งมาเลก็ส่งกล้วยน้อยกล้วยใหญ่ซื้อหมดครับ
แม่นบ่ ซื้อตัวนี้ควายแล้วกำลังกำลังไปเนาะ
แม่นครับกล้วยแม่ก็ซื้อกล้วยเถิกก็ซื้อ
เออเอาเอา
ซื้อกันดีถือว่า
นี่จากในห้อยครับผม
คือคักอยู่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วมีรัฐบาลแล้ว
คือคักอยู่เนาะตัวนี้เนาะ เออ ครับครับครับถือว่าเป็นนิมิตหมายดีเนาะ
ครับถือว่าดีอยู่ดีก็เก่าขึ้นมาอยู่
ถือว่าดีอยู่ ดีกว่าเก่าขึ้นหลายใจเติบอยู่เนาะ
ครับดีก็เก่าอยู่ดีก็ช่วงโควิดแล้ว
ขอบคุณหลายได้เด้อเดี๋ยวให้มากันเดี๋ยว เดี๋ยวจะไล่ให้มันจบทีเดียวเลย ปึ๊บเบิ่งเบิ่งหา หาตัวนี้หน่อยก่อน เอ้าท้องว่าไอเนี่ย
ประมาณไหน
เรียบร้อย
ประมาณ
อาดม่านพี่น้องเด้อ ยังยังล่างเลยเนาะสูงเมตรสามสิบกับสี่สิบได้นี่ตัวนี้ เดี๋ยวลบกับระเบิดก่อน ท้องจักเดือนอะไรนี่
เจ็ดเดือน
ใกล้สิออกเลยพี่น้องเด้อเปิดเท่าไรจากได้ในท้องเอิญท้องไม่หลอดเมียบ่ในท้อง
มีครับ
ท้องหมดได้ไหม
ห้องเบิ่มตัวเนี้ย
เบิ่มจูเนียร์เนาะ ท้องเบิ่มจูเนียร์เด้อพี่น้องน้ำเชื่อนี่ประมาณน้ำเชื่อมันหลายบ่แห้งหนึ่งหลอดหนึ่ง
เข้ามาไหนครับ
บ่ปานใดเนาะเบิ่มจูเนียร์ เจ็ดเดือนกว่าเลยพี่น้องเบิ่งจะละท้องอ่างนางเลย <coughs> เปิดเท่าไรน้องจะได้ เจ็ดสิบบ่ เปิดไปเจ็ดหมื่นเด้อมากันบ่เมื่อกี้ มากันบ่งูก็ค่อยต้องไป ใส่เลขกันพี่เนี่ย
เบอร์โทรครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดสาม
เก้า
เจ็ดเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดเจ็ดสามเออมักชอบโทรมาพี่น้องครับเบิ่มจูเนียร์เนี่ยทองเพิ่นเด้อ แต่ควายนี่เป็นควายไทยบ้านนะเนาะไทยบ้านเฮา ควายเป็นบ้านเฮานี่แหละครับ โอ้พกยังละพ่อนี่ นี่ใบใบหลอดบ่นี่ บ่ ใส่เบิ่งหน้าโทษเด้อพ่อเด้อ ตัวนี้ลูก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 ตัวนี้เห็นบ่ เห็นบ่ หมอนี่ ผูหรือเมีย ตัวผูเนาะนี่ได้พอเป็นตัวนี้ <laughs> โอ้ เมื่อยังซื้อเพิ่นคือคือพ่อซื้อเนี่ยบึ้ม บึ้มพันล้านบ่โอ้ของดีลูกบึ้มพันล้านพี่น้องครับเอาใส่กระเป๋าไว้
ใบไม้ยอยักษ์
ไปไว้
เก้าร้อยมหาสารคาม
ลูกบึ้มพันล้านพี่น้องตัวนี้
ครับได้ยินประกาศแล้ว
ได้อยากได้เท่าไหร่พ่ออยากได้เท่าไหร่
จะเข้าเลยเด้อ
ห้องเท่าไหร่
ครับใบไม้ยอยักษ์
ฮะ
เก้า
เท่าไหร่ก็
ศูนย์มหาสารคาม
สี่หมื่นห้าพี่น้อง
ครับได้ยินประกาศ
พอเราเพิ่น
ขยับรถจะเข้านะครับ
วันพอดีสูงจักเดือนละ ปีกว่า สิบเอ็ดเดือน ห้องสี่สิบห้าพี่น้องครับใส่เลขโทรศัพท์มาประเทศนี้ ใส่แก้ใส่ ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเก้า ห้าห้า เก้าแปดศูนย์ตัวนี้แมนบ่บ่แมนเอามาตัวเดียวเนาะสี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ ในทองนี่ไอ้ ยังก่อขึ้นเบิ่มจูเนียร์ เอ้ยเอ้ย